ไม้ต่ำครับไม้ต่ำบาง
ผมไม่ยังไงไม่มันก็ดูดเสียงนะ
ครับครับ
มันตึง
ไปเอสายไม่ถึง
นะโอเคไหม โอ้มันตึง
ได้ ถามน้องแพทย์ค่ะว่า หลังจากที่อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อย่างแรกก็ต้องขอบคุณนะคะที่ท่านเมตตาแล้วก็ มันก็มันก็โล่งอะค่ะในในระดับหนึ่งเลยอะค่ะเพราะว่าเราก็กังวลมาสักพักหนึ่งกังวลมาตลอดเวลาว่า บทสรุปแล้วผลสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยอะค่ะแล้วก็เราก็จะได้ทำหน้าที่ทุกอย่างแบบไม่ต้องกังวลเหมือนที่เคยเป็นมาค่ะ
สำหรับในวันนี้ที่เรามาคือวันนี้มารายงานตัว
ไม่ใช่ค่ะวันนี้เรามาเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องเงินประกันคืนค่ะ
ตอนนี้ทำเรื่องเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็คือเหมือนกับว่ายังไม่สิ้นสุดถูกไหมคะทางอัยการจะต้องส่งเรื่องให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้ขาดอีกทีเนี่ยในขั้นตอนระยะเวลาเนี่ยมันยาวนานมากน้อยแค่ไหนคะ
คือ ในเรื่องการพิจารณากลั่นกรองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับ โดยกฎหมายเนี่ย ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาไว้แต่คงต้องพิจารณาให้เสร็จภายในอายุความนะครับอันนี้ครับ ซึ่งก็ เราก็รอครับเราก็รอ
คือตอนนี้รออย่างเดียว
รออย่างเดียวครับตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ
แพทเอาข่าวดีไปบอกเบนหรือยังคะ
น่าจะได้บอกวันนี้มั้งคะ เพราะว่าตอนตอนที่รู้ข่าวอ่ะ อ่ามันก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วบ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลังจากเสร็จนี้ก็คือจะขึ้นไปเยี่ยมเขาด้วยใช่ไหม
อาจจะค่ะ
อาจจะ
อาจจะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าติดเรื่องลูกด้วยไงคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีค่ะอาจจะ
แอบเป็นห่วงเขาไหมคะตอนนี้เหลือตอนนี้เหลือเขาอยู่
ก็จริงๆแล้ว คลายความกังวลน่ะในส่วนของเราอ่ะมันก็เหมือนแบบเราทุกวันนี้เราแบกอยู่อยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหมคะณตอนนี้เราก็เหมือนแบบหายกังวลไปได้ประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงยังไงแล้วเราก็ยังแบบเป็นห่วงเขาอยู่ดีค่ะ
ส่วนตัวเรานะตอนนี้สภาพจิตใจทุกอย่างตอนนี้โอเคขึ้น
มันโอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นอยู่แล้วอะค่ะก็ถือว่ามันเป็นเป็นในทางที่ดีแล้วก็เป็นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราก็แบบกังวลมาเรา แพทแล้วก็พี่ๆทนายก็ ทำกันบ้านกันมาแบบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยวันนี้มันก็เหมือนแบบดีขึ้นหายกังวลขึ้นค่ะ
หลังจากนี้ถือว่าก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้
จริงๆอ่ะแพทจะบอกว่ามันก็ใช้ชีวิตปกติมาตลอดแหละค่ะเพียงแต่ว่าในการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะมีความกังวลคืออย่างเช่นอ่ะสิบสองวันก็จะต้อง มีนัดและต้องมาศาลอะไรอย่างเงี้ยจากจากแต่ก่อนก่อนหน้านี้ที่ต้องเป็นอย่างเงี้ยวันนี้เราก็แบบไม่มีละไม่ต้องมาละเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบเออวันนี้เนี่ยเรามีนัดศาลนะครึ่งเช้าเราไปไหนไม่ได้คราวนี้เราก็แบบไม่ต้องมาแล้วก็เต็มที่กับงานกับลูกได้เลยค่ะ
ส่วนตัวในความคิดเรากับผบตรเองเรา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 คิดว่าพอถึงจุดนั้นแล้วเราแบบโอเคสบายใจโล่งค่ะ
อืม <chuckles>
คือเรื่อง ดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะครับก็ เราต้องเชื่อในพยานหลักฐานที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ กองบัญชาการตำรวจยาเสพติด นะครับที่พนักงานสอบสวนทั้งคณะนะครับก็ดูแลเราอย่างดีแล้วก็เปิดโอกาสให้เรานำเสนอพยานหลักฐานอย่างเต็มที่จนเราพิสูจน์ตัวเองได้มาถึงตรงนี้ก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะครับสิ่งที่ยืนยันคำพูดของน้องได้ ตลอดเวลาว่าขอให้เชื่อมั่นในตัวแพทย์ นะครับเราก็พยายามทำให้เห็นแล้ววันนี้ทุกคนก็ก็ ก็ ก็ดีใจนะครับ
แล้วเรามีการ
ส่วน ประการที่สองที่ต้องขอบคุณมากๆก็ต้องขอบคุณสำนักงานอัยการสูงสุด ที่ท่านได้ใช้ดุลพินิจอย่างเต็มที่ อำนวยความยุติธรรมให้ ให้ประชาชนได้เห็นว่าความยุติธรรมนั้นมีอยู่จริง โดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันละพีด้วยนะครับเป็นวัน สวัสดิ์สิ้นพระชนม์ของพระองค์เจ้าระพี พระบิดาแห่งกฎหมายไทย
เรามีการเตรียมความเตรียมเตรียมตัวไหมคะหากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเห็นแย้งกับทางอัยการกับทางอัยการซึ่งจะต้องมีเรื่องให้อัยการสูงสุดเป็นคนชี้ขาดในขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือไม่เกี่ยวกับเรานะครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวไม่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่โต้แย้งกันจะโต้แย้งก็โต้แย้งจะคัดค้านก็คัดค้านเป็นเป็นเป็นอำนาจหน้าที่นะครับแต่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ครับผม
แพทย์ได้กังวลไหมคะ
แพทย์อยากจะบอกอะไรประชาชนไหมฮะความบริสุทธิ์ของเราเลย
คืออย่างที่แพทบอกอะค่ะ คือตัวแพททนายแพทเพื่อนๆรอบข้างแพทอะเขาก็เชื่อมั่นในตัวแพทแล้วแพทก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นอย่างนั้นในส่วนที่แพทต้องทำแพททำหมดแล้วค่ะมันจะเป็นเรื่องของเอกสารการชี้แจงและส่วนอื่นๆเนี่ยก็นอกเหนือจากตัวแพทละก็ ก็ต้องก็ต้องให้เป็นตามกระบวนการนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ไม่กังวลเลยแล้ว
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าไม่กังวลเลยก็ไม่ได้เนอะเพราะว่าเรา คนในครอบครัวเราหนึ่งคนเขาก็ยังแบบยังต้องทำให้ยังยังเป็นที่กังวลของเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะแบบก่อนหน้านี้อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันอาจจะลดหายไปแล้วห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คือหลังจากนี้คือไม่ต้องมาอีกแล้ว
ไม่ต้องมาแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
เยี่ยม